โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดแบบหล่อๆ เท่ๆ ลุยๆ กันไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเจ้า NX ห้าร้อย เรียกว่าสาย Adventure โฉมใหม่ล่าสุดจาก Honda นะครับ ก็แปลงร่างมาจาก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นั่นเอง นี่ดูเต็มๆลำรอบคันก่อน ชุดแต่งรอบคันเอาไว้ลุยนะครับ คันนี้ถ้าดูโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็จะขาดในส่วนของชิวหน้าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็สามารถไปลุยได้เลยนี่เต็มเต็มลำรอบคันก่อน กระเป๋าข้างเป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำของแชทนะครับ ปี๊บใบบน ลูกค้าเลือกใช้เป็นปี๊บ หกสิบห้า ลิตรแบบจุๆ บรรทุกกันได้แบบแจ่มๆ จัดออกทริปกันไปเลย นี่ฮะ อ่า โอเค สำหรับคันนี้นะครับ จัดใส่อะไรเข้าบ้าง ไล่เรียงกันอย่างเร็วนิดนึงนะครับ ตัว Crash Bar นะครับ Crash Bar เป็น Crash Bar งานของ SRC นะครับ ตัว SRC นะครับ จะเป็น Crash Bar แบบอ่า upper กับ lower มาพร้อมกันเลยนะครับ ตัว upper กับ lower ของ SRC เป็นลักษณะชุดบนนะครับ cover มาถึงชุดสีนะครับ แล้วก็มีปีกมาให้บริเวณนี้นะครับ ส่วนชุดล่างนะครับ ตัวชุดล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะคือป้องกันแข้งเครื่องนะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งนั่นเองอ่าเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะครับ จุดช่วงจุดเชื่อมมามาตรฐานเลยนะครับโอเคนะครับ ประกับกันสไลด์ให้มาข้างละหนึ่งจุดนะครับโอเคอ่ะการ์ดหม้อน้ำไม่มีก็ถือว่าผิดไปหน่อยนี่ครับนะครับ ค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบ
ครับ
เออค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆออกเพราะถ้ารีบเข้ารีบออกมันจะเวียนหัวอ่าการ์ดหม้อน้ำนี่ฮะโอเคเสร็จแล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความอ่าเป็นเอกลักษณ์ให้ Adventure นะครับต้องมีการ์ดไฟหน้าหน่อยนึงนะครับแอบแอบดูน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กหน่อยนะครับ แต่ว่าดูเต็มๆมาดูถอยหลังเต็มๆหน่อยครับนะครับ ดูเต็มๆแล้วก็ภาพรวมก็ออกมาเนี่ยมันไปรับกับ Crash Bar แล้วก็อ่ารับการกระกาดหม้อน้ำนั่นเองนี่เลย อันนี้ก็ตรงรุ่น NX ห้าร้อย นะครับอ่าดูด้านนี้นะครับ การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นงานของ Panther นะครับทำขึ้นมาให้ตรงรุ่นนะครับ พร้อมกับขายึดนะครับ ยึดกับที่บริเวณหูกระจกนะครับ เป็นหูกระจกเดิมนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับใบปิดกันลมให้แบบนี้เลยนะครับ การ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับ ติดตั้งแล้ว เลี้ยวแล้วไม่ติดนะฮะเลี้ยวไม่ติดทุกองศาสามารถเลี้ยวได้ปกติเลยโอเค ชุดยึดโทรศัพท์ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ ROCKBROS แท้ๆนะครับ ตัวนี้เลย อ่าสามารถที่จะขยายนะครับไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มากอ่าสามารถที่จะขยายนะครับออกกว้างได้นะครับปรับปรับเพียงอ่าใช้ไขควงไขด้านหลังครั้งเดียวนะครับแล้วก็อ่าปรับให้เหมาะกับขนาดของโทรศัพท์เราแล้วก็เวลาใส่ก็ค่อนข้างง่ายนะครับเสยขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็วางได้เลยนะครับปรับองค์สององศาเป็นหัวบอลปรับบริเวณนี้มาพร้อมกับตัวกันสั่นอ่าดูด้านล่าง ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเวียนหัวนะครับมาพร้อมกับตัวกันสั่นนี้ครับอ่ามีลูกยางกันสั่นมาให้ด้วย โอเค อ่า แครชบาร์ ไปแล้วตีนเป็ด นะครับไม่มีก็ถือว่าผิดนะครับตีนเป็ดเป็นงานของ SRC นี่เลย ปึ๊บ มีแล้วก็สามารถที่จะจอดได้แบบอ่าเรียกว่ามั่นใจขึ้น โอเคอ่ะมาที่ชุดพระเอกของงานนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดอ่าปี๊บบนนะครับปี๊บเรียกว่า จะเป็นกล่องสามใบก็ไม่ได้ปี๊บสามใบก็ไม่ได้นะครับคือปี๊บบนเป็นปี๊บอลูมิเนียม PANTHER หกสิบห้า ลิตรนะครับแล้วก็ส่วนกระเป๋าข้างเป็นกระเป๋าข้างกันน้ำนะครับลูกค้าเลือกใช้ของ SHAD นะครับรหัสของเขาก็คือ ที อาร์ สี่สิบ ตัว SHAD ที อาร์ สี่สิบ จะเป็นกระเป๋าผ้ากันน้ำแบบ Quick Lock นะครับที่ทาง SHAD เนี่ยเขาคิดค้นวิธีการล็อกแล้วก็วิธีการใช้งานขึ้นมาถือว่าตอบโจทย์การเดินทางแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยทีเดียวยิ่งถ้าเอาเป็นในคอลเลกชันของเขาจะมีกระเป๋าบนด้วยกระเป๋าบนเอียงไปนะดูดีๆดูจากกล้องเอียงไปป่ะ นะครับกระเป๋าบนของเขาจะมี ที อาร์ ห้าสิบ นะครับที่เป็นคอลเลกชันเดียวกันกับเขานะครับผ้าเป็นผ้ากันน้ำถือว่ากันน้ำได้อย่างดีเลยทีเดียวนี่ฮะ อ่าดีไซน์สวยงามนะครับบริเวณนี้ที่เราเห็นเป็นโลโก้เนี่ยจะเป็นแถบอ่า reflect สะท้อนแสงนะ ถ้ามามีรถมาทางด้านข้างก็จะเห็นแบบชัดๆนั่นเอง โอเคแล้วตัวชาร์จเองเนี่ยเขาจะมีอ่าดูด้านหลังครับ ไม่ต้องใกล้มากถอยนิดนึงถอยนิดนึงอ่าโอเคนะครับตัวชาร์จเองเขาก็จะมีแบบเป็น option เสริมนะครับสามารถซื้อเพิ่มได้ก็เป็นในส่วนของกระเป๋าใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะ นี่ เป็นเน็ตเอาไว้ใส่ตัวขวดน้ำหรืออ่าขวดน้ำมันสำรองเครื่องมือสำรองนี่เป็น option เสริมสั่งได้เพิ่มเติมได้อ่ะเดี๋ยวเราดูปี๊บบนกันก่อนปี๊บบนหกสิบห้าลิตรปึ๊บไขกุญแจปลดล็อก นี่ครับเปิดฝาโอเค ในตัวปี๊บบนเนี่ยจะ inner นะครับจะมี inner ให้ทั้งที่ตัวฝาและที่ตัว body นะครับสายรัดกันกระแทกก็ให้มาแบบนี้เลยนี่ฮะ ปึ๊บ ตัว inner สามารถที่จะถอดออกมาซักทำความสะอาดได้นะครับทุกใบเลยนะครับแล้วก็ใส่กลับ ปึ๊บปิดฝา กรณีที่เราต้องการถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับก็คือใช้กุญแจนะครับดอกเดียวกันกับตัวปี๊บบนอ่าตัวไขเปิดฝานะครับกดสลักใช้กุญแจปลดสลัก safety ครับ เก็บสลักก่อน นะครับแล้วก็จับปี๊บตรงๆดึงถอยหลังเลยปึ๊บแบบนี้ อ่าติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะครับ เราสามารถหิ้วปี๊บเป็นปี๊บอ่าเป็นเป็นตัววิธีการหิ้วแบบนี้ได้ แล้วก็ตั้งเป็นโต๊ะกินกับพุกกับข้าวโต๊ะกินข้าวได้โอเคตัวถาดของตัวปี๊บของ Shad อ่า Panther หกสิบห้า ลิตรนะครับ จะให้ถาดไซส์ เอ็กซ์ แอล มาแบบนี้นะครับ ตัวถาดไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็เรียกว่าจะมีรูมามากมามามาเยอะพอสมควรสามารถใส่ได้กับ rack ท้ายหลายหลายหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญสำหรับคันนี้เนี่ยเราใช้เป็น rack ท้ายของ Panther แบบ Heavy Duty นะครับทำให้กับ NX ห้าร้อย คันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นขายึดที่มีขาหูจับลงมานะครับ แล้วมีตัว support ด้านล่างแข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับ แบกเข้าไปเลยนี่อ่าดูด้านล่างครับนะครับ ตัวขาเนี่ยนะครับขา rack อ่าเดี๋ยวผมถอดปิ๊กอ่ากระเป๋าข้างให้ดูก่อนจะได้เห็นภาพชัดๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าข้าง วิธีการนะครับไขกุญแจ Shad จะให้กุญแจมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับไขกุญแจปึ๊บนะครับปลดล็อกครับนี่ปลดล็อกหลักการทำงานของเขานะอ่าพอแล้วพอแล้วอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นโอเคนะครับปลดล็อกมองเห็นไหมอ่าปลดล็อกเห็นไหมฮะพอเราล็อกเนี่ยพอเราไขล็อกเนี่ยตัวชุดล็อกเนี่ยเขาจะขึ้นมาบังหูเกี่ยวตัวนี้ขึ้นมาบังทำให้เวลาที่เราล็อกปี๊บเอ่อล็อกกระเป๋าเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะมาเปิดกระเป๋าผ้าของเราได้ มันก็เป็นการ safety ไปในตัวหนึ่งนี่นะครับไม่สามารถมาเปิดกระเป๋าผ้าของเราได้ปึ๊บปลดล็อกนี่นะครับเมื่อปลดล็อกแล้วเราสามารถที่จะเปิดกระเป๋าผ้าได้โดยการถอดสลักแบบนี้นี่ครับอ่าแล้วก็ใช้งานเหมือนกระเป๋ากันน้ำทั่วไปเลยนี่อ่าดูภายในของเขาหน่อยชึบอันนี้ผมใส่โชว์ไว้นี่ฮะภายในของเขาเรียกว่าจุเลยทีเดียวนะครับโอเคปึ๊บปิดแล้วก็ม้วนแบบกระเป๋ากันน้ำครับนี่ม้วนเก็บอ่าแล้วก็ใส่ไปในสลักปึ๊บใส่ไปในสลักที่ตัวชุดล็อกเขาอ่ะทีนี้กรณีที่เราเอาตัวตัวกระเป๋าออกจากตัว rack นะครับไขกุญแจก่อนนะเหมือนเดิมนะเสร็จแล้วปลดสลักตัวนี้เห็นไหมเห็นสลักตัวนี้ไหมโอเคปลดสลักครับปึ๊บนี่อ่าดูอีกทีนะปลดสลักครับปึ๊บอ่าเมื่อปลดสลักแล้วนะครับชึบยกอ่าชุดล็อกเขาจะเป็นแบบนี้นี่เลยแล้วก็ปิดสลักล็อกสักนิดนึงเพื่อที่เราจะได้หิ้วกระเป๋าได้ปึ๊บครับอ่าแล้วเราก็หิ้วกระเป๋านะครับชุดยึดชุดยึดแบบนี้นะครับเป็นเพจยึดแบบนี้จะติดมากับกระเป๋ามาจากโรงงานเลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยอ่าอ่ะมาดูด้าน rack ครับเดี๋ยวด้านนี้ด้านนี้ แหลกข้างนะครับเราทำแหลกข้างเป็นระบบ P เอ่อ โฟร์ พี นะครับเป็นงานของ Panther นะครับทำ โฟร์ พี ให้เพื่อให้ใช้งานได้ร่วมกันกับตัว rack ท้าย Heavy Duty ของ Panther แบบนี้ ตัว rack ท้ายของ Panther Heavy Duty นะครับ NX ห้าร้อย เนี่ยเราทำเนี่ยขาเนี่ยจะเป็นขายาว ยึดลงมาที่บริเวณพักเท้าคนซ้อน จุดนี้จะแข็งแรงที่สุดนะเพื่อนนะจุดนี้แข็งแรงที่สุดนะครับเป็นขายาวขึ้นมา แต่แต่ยังแข็งแรงไม่พอนะครับจำเป็นที่ต้องมีตัว support นะครับเพื่อช่วย เรียกว่า support น้ำหนัก บริเวณนี้นี่ครับอ่า support น้ำหนัก แล้วจึงติดปี๊บอ่าติดถาดล็อกของปี๊บหรือกล่องท้ายยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแจ้งขอให้แจ้งมา ขาที่เป็นอะแดปเตอร์ที่ยึดลงมาจากกระจกเดิมตัวนี้นะครับเป็นเหล็กหนานะครับทำพับเข้ารูปให้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสามารถที่จะติดตั้งในส่วนของตัว rack ข้างนะครับ rack ข้างก็บอกเราได้นะครับ ว่าจะเป็น rack ข้างสำหรับยึดปี๊บยึดกล่องพลาสติก หรือจะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้ก็ต้องเอาแบบมาดูกันนะครับ จัดการให้ได้หมดตามคำร้องเลยแบบนี้เลย อ่าดูไกลๆนิดนึง ดูไกลๆนิดนึง ให้ดูเต็มๆอ่ะทีนี้เวลาที่เราเลี้ยวสุด นี่อยู่ด้านหน้าครับพี่เจมส์ เวลาที่เราเลี้ยวสุด นะครับด้านหน้านี้ จะเห็นว่าตัว แหลกข้างเนี่ยนะครับจะอยู่แนวแนวเดียวกันกับตัว crash bar ครับ แนวเดียวกันกับตัว crash bar นั่นหมายความว่ากรณีที่เราไม่ได้ใช้กระเป๋าข้างนะครับไม่ได้ใช้กระเป๋าข้างแล้วขี่เพราะแหลกข้างอยู่ในเมืองเนี่ยไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคและไม่ได้เกะกะอะไรเลยอ่ะ โอเค ใส่กลับ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ปี๊บบนก่อนละกัน ปึ๊บ ปี๊บบนไป วาง ชึบ ปึ๊บ อ่าจบ นะครับดูล็อกสลักให้เข้ากันให้หมดนะครับแล้วก็เกี่ยว ปึ๊บแล้วล็อกทุกครั้งจุดนี้ตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับน็อตทุกตัวสำหรับแหลกแหลกท้ายแหลกข้างน็อตทุกตัวเราให้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับโอเคเวลาว่าง นะครับกดล็อกก่อน ชึบ ปึ๊บนี่ฮะโอเควาง นะครับวางด้านนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาตัว ปึ๊บนั่งเข้าไปแบบนี้นี่ นะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงปึ๊บ นะครับ วางเข้าไป นะครับให้ตัวเขี้ยวตัวชุดเกี่ยวด้านบนเนี่ยวางอยู่บนตัวแหลกก่อนนะครับปึ๊บแล้วก็กดไปนี้อ่าจัดให้เข้าที่เข้าทางครับเขาจะมีล็อกของเขาอยู่มีมีมีมุมของเขาอยู่นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ กดล็อกครับอ่า ปิดล็อก นะครับแล้วก็ ปึ๊บ อันนี้เก็บให้เข้าที่แล้วก็ไขกุญแจบิดล็อกขึ้นมา เป็นอันเรียบร้อยออกเดินทางได้ นี่นะครับ อ่ะสำหรับแร็คข้างชุดนี้นะครับเป็น โฟร์ พี ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ปี๊บอลูมิเนียมของ SHAD ได้ด้วยที่เป็นปี๊บอลูมิเนียมของอ่า Collection Terra นะครับสามารถที่จะใส่ได้ด้วยเช่นกันในอนาคตก็สำหรับลูกค้าที่ มีสองทางเลือกนะครับว่าจะเป็นใช้กระเป๋าผ้านะครับแล้วก็ใช้อาจจะใช้ปี๊บข้างของ Terra ก็ได้นะครับอ่ะด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ อ่าดูรอบๆกันก็ ด้านนู้นเลยโอเค โอเคสนนราคาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ให้เห็นเต็มเต็มลำ มองเห็นไหมเต็มลำไหม
เห็นครับ
โอเคสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับรวมอุปกรณ์ทุกอย่างทุกชิ้นทุกรายการที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวจะใส่รายการเป็น list list ราคาแต่ละรายการไว้ให้แล้วก็รวมเป็นเซตไว้ให้ด้วยนะครับว่าแต่งแบบนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ